มีความสามารถในการบริหารจัดการกลุ่มอย่างต่อเนื่องและชัดเจน การบริหารจัดการกลุ่มตามหลักห้ากรวมกลุ่ม กรรมการ กติกา กองทุน กิจกรรม สมาชิกมีส่วนร่วมวางแผน ตัดสินใจ มีแผนงานขับเคลื่อน และกำกับติดตามการดำเนินงาน กิจกรรม อย่างชัดเจน มีการแสวงหาความร่วมมือจากองค์กรภายนอก พันธมิตร ดำเนินกิจกรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความสามารถในการจัดการกิจกรรมของกลุ่ม ใช้ทุนทางสังคม วัฒนธรรม พลังภูมิปัญญา ให้เป็นพลังในการสร้างสรรค์การดำเนินงาน มีการดำเนินงานที่ริเริ่มสร้างสรรค์เป็นนวัตกรรม มีการขยายผลถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ มีการบูรณาการความสามารถความร่วมมือภายนอกและสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกิจกรรม มีการอนุรักษ์และสืบทอดกิจกรรมขององค์กรจากรุ่นสู่รุ่น มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม มีการสร้างสรรค์สินค้า การจัดการใหม่ๆ ตอบสนองต่อสมาชิกและชุมชน มีการนำเทคโนโลยีความรู้ใหม่ๆในการดำเนินการ มีการยกระดับความรู้ด้วยกระบวนการจัดความรู้ถ่ายทอดบทเรียน การสร้างผลประโยชน์แก่สังคมและสาธารณะ สร้างรายได้แก่สมาชิก สนับสนุนให้เกิดการพัฒนาต่อประชาชน ชุมชน และสังคมอย่างต่อเนื่อง มีการจัดแบ่งผลกำไร จัดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ เป็นตัวอย่างแก่กลุ่มในท้องถิ่น การยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล องค์กรได้รับรางวัลชื่นชมที่ปรากฏแก่สาธารณะ เรามาชมการทำพริกแกง และนวัตกรรมการถ่ายทอดพริกแกง
กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านตลิ่งแดงขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ของกลุ่มเรานะคะ มีสองผลิตภัณฑ์คือน้ำพริกแกงเผ็ดอบแห้งนะคะ และน้ำพริกแกงส้มอบแห้ง นี่ตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์ ค่ะนะคะ เป็นอาหารที่เป็นผลิตภัณฑ์ของพวกเราที่นำมาประกอบอาหารนี่นะคะ อันนี้คือ
มีแกงเผ็ด
อ่า
แกงส้ม แล้วก็
มีเครื่องเคียงค่ะ
เครื่องเคียงไข่เจียว แล้วก็ต้มยำไก่
ค่ะ
ค่ะ
จุดเด่นของน้ำพริกแกงอบแห้งของเรานะคะหนึ่งคือ สามารถคงรสชาติเหมือนน้ำพริกแกงสดทุกอย่างเลยนะคะสองสะดวกต่อการหยิบใช้นะคะ และสามสามารถยืดอายุการจัดเก็บของ อ่าพริกแกงไว้ได้นะคะ สามารถนำมาประกอบอาหารได้อะค่ะ ช่องทางการจำหน่ายของเรานะคะ มีทั้งหมดสามช่องทางนะคะหนึ่งเลยหน้าร้านค้าอยู่ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านตลิ่งแดงนะคะ หน้าที่ทำการของพวกเรา และในเพจของ Facebook คือกลุ่มแม่บ้านบ้านหนองบัวนะคะพริกแกงบ้านหนองบัว และผ่านไลน์ไลน์ก็คือพริกแกงบ้านหนองบัวเช่นกันนะคะ
ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สามศูนย์สาม สองสามเก้าค่ะ
ค่ะ มีเบอร์โทรศัพท์นะคะ สามารถโทรสั่งได้ pre-order ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ อร่อยเด็ดเผ็ดกำลังดี
โอ้ยเด็ดเผ็ดกำลังดี